ช่วงจิตคิดบวก
ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเรากลับมาคุยกับรองศาสตราจารย์ดรพูนสุขกันต่อนะคะ จากตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ที่โอ้โหบทบาทการทำงานนี่หนักหน่วงนะคะ <laughs> จนทำให้วันหนึ่งเนี่ยป่วยหนักถึงขั้นต้องแอดมิดอยู่โรงพยาบาลนานมากๆเลยทีเดียวถ้าย้อนกลับไปในวันนั้นค่ะอาจารย์ค่ะจริงๆเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาไม่นานเองนะคะ
ค่ะ สามเดือนค่ะ
สามเดือนพอดีเลยอาจารย์คิดว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้อาจารย์นี่ป่วยหนักในครั้งนี้คะ
ค่ะอือฮึ เออจริงๆแล้วไม่ได้ป่วยหนักนะเราต้องบอกว่าเออเราป่วยแบบแบบคน
ค่ะ
เออมีโรคประจำตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าถามว่าอะไรที่เป็นทำให้เออเราต้องเข้าไปแอดมิดนะคะแล้วก็มีโรคที่แบบโอ้ก็น่ากลัวนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเกิดจากเอ่อการดูแลสุขภาพของเราที่เราไม่ได้ใส่ใจ
ค่ะ
ที่มากพอนะคะข้อที่สองคือเราละเลยกับ สิ่งเตือนบางอย่างจากร่างกายของเราในขณะเดียวกันการทำงานของเราที่มีความเครียดหรือว่าความมุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดหรือทำให้สำเร็จเนี่ยมันอาจจะมากเกินไปอาจจะมากเกินไป
ค่ะ
หรือเปล่าเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างแล้วก็เรามีโรคประจำตัวอยู่บ้างเช่นมีความไขมันในเลือดสูงเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ทานยาเพราะเรารู้สึกว่ายังไม่สูงมากอันนี้อาจจะเป็นการละเลยต่อ
ค่ะ อื
สัญญาณบางอย่างไม่ได้ดูแลสุขภาพจนเกินไปค่ะ
ม ค่ะ จริงๆอาจารย์เป็นเคสหนึ่งที่เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่นันเจอนั้นนั้นแอบงงนิดนึงนะคะอาจารย์แนนจะสังเกตยิ่งเพื่อนแนนนะคะตัวผอมๆเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ไขมันในเลือดสูงทุกคนเลย
ใช่ แปลกมากนะคะคนผอมๆเนี่ยมักจะ <laughs> มักจะไขมันในเลือดสูงคนก็จะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม
คอเลสเตอรอลสามร้อย up ใช่ค่ะ ทำไมสูง
ผอมๆสูง
ค่ะ
เราก็แปลกใจเหมือนกัน
<laughs> จริงๆมันเกี่ยวกับระบบในร่างกายด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
<laughs> แต่ อาจจะเกี่ยวกับระบบในร่างกายการเผาผลาญหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้อะคนผอมไม่ผอมเนี่ยการรับประทานอาหารที่เสี่ยงต่อไขมันสูงเนี่ยก็ต้องระวัง
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
ตัวเองก็ทานอะไรที่แบบโอ้เมื่อก่อนนี้ก็ทาน
อื ม
อาหารที่คิดว่ามันทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูงเช่นอาหารทะเลอย่างเงี้ยทานเยอะไขมัน
ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะ
นี่ไงข้อของเคสของอาจารย์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าถ้ามันมีสัญญาณเตือนมาแล้วจากผลเลือดหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วเรา
ค่ะอือฮึอือฮึ
เราเห็นแล้วเราก็ควรจะปฏิบัติตัวให้มันแบบว่า
ค่ะ
ช่วยให้มันไม่เกิดโรคอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ตอนที่อาจารย์อยู่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะจากคนที่เคยทำงานยุ่งยุ่งยุ่งทุกวันช่วงพักรักษาตัวเนี่ยเราได้ข้อคิดอะไรหรือว่าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรไปไหมคะ
อืม ค่ะ อืม อืม คือจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ใช่คนบ้างาน
ค่ะ
ก็คือมีงานก็ทำไม่มีงานก็ไม่ทำ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่เข้าโรงพยาบาลก็ต้องรับรู้ว่าเราไม่สบาย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถ้าถามว่าต้องจิตคิดบวกไหม ก็ไม่ต้องถึงขนาดจิตคิดบวกแค่ไม่แค่คิดไม่ลบก็พอนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะบอกว่าอาการเป็นโรคเอ่ออย่างเราเนี่ยโรคทางสมองเนี่ยเออมันจะคิดบวกได้ยังไงแบบมันอาจจะไม่มีอะไรบวกแต่แค่ไม่คิดลบก็ก็ก็ดีแล้วนะคะก็คือเราก็สามารถที่จะเรียนรู้หรืออยู่กับมันได้ตอนที่ป่วยก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นอัมพาตเราจะทำยังไง
ค่ะ อ่า ก็ดีแล้ว ค่ะ อืมค่ะ
แต่ก็คิดแล้วก็เอ๊ะก็เราก็ไม่ได้เป็นนี่เพราะว่าแขนขาเราก็ยังมีแรงอยู่ทำไมต้องคิดอะไรให้ฟุ้งซ่านมากจนเกินไป
ค่ะ ทำไมต้องคิดแง่ลบไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่าทำไมต้องคิดแง่แง่ลบซะเหลือเกินเพราะตอนนี้
อื ม ค่ะ
สถานการณ์ของเราก็ไม่ได้แย่มากแล้วเราก็ยังทำอะไรได้นะคะก็เลยคิดว่าอ่าโอเคเราไม่คิดลบกับการเจ็บป่วยของเราครั้งนี้แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราไม่คิดลบเนี่ยเราก็ใช้ดำเนินชีวิตให้ปกตินะปกติเอ่อถ้าเราต้องรักษาก็รักษาต้องกินยาก็กินยาไปกายภาพก็ไปกายภาพ
ค่ะ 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 อ
แล้วตัวเองก็รู้สึกว่าการไม่ได้ทำงานบ้างมันก็มีความสุขดีเหมือนกัน
ืม ค่ะ
<laughs> ก็รู้สึกดีนะที่
อาจารย์คะ หนูเห็นจากรูปเนี่ย หนูว่าอาจารย์ไม่ได้พักผ่อน
ค่ะ
<laughs> มีแต่คนไปเยี่ยมอาจารย์เยอะมากเลยอะค่ะ
<laughs> อันนี้คือกำลังใจ <laughs> อันนี้คือกำลังใจ
นี่คือกำลังใจของอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คืออาจจะอาจจะคนเยี่ยมเนี่ยนะมันทำให้เราไม่ได้พักผ่อนทางด้านร่างกายนะ
ค่ะ <laughs> แต่
แต่โอเคมันก็ช่วยทางด้านจิตใจแต่ถ้าเยอะเกินไปนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เนาะ <laughs> คือเมื่อกี้
<laughs> เพราะว่ามันก็จะเหนื่อย
แวะเวียนมาทั้งลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนเพื่อนหมอพยาบาลเยอะไปหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาคงตกใจเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในอายุที่จะต้องเจ็บป่วยนะคะแล้วเราก็ยังดูไม่ได้อ้วนไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงดูก็ยังแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะจริงค่ะ
ก็
ดูไม่ออกเลย คือแนนก็เคยมีญาติญาติหรือว่ามีคนที่รู้จักเนี่ยสโตรกนะคะ
ไม่ออก ค่ะ
แต่แนนจะเห็นว่าหลังจากอาการป่วยเนี่ยเขาไม่ได้ฟื้นตัวมาเป็นแบบอาจารย์พูนสุขได้เลยอะอันนี้เป็นเพราะเราแบบขยันกายภาพหรือว่าเรามีกำลังใจที่ดีหรือเปล่าคะที่ทำให้เรากลับมาดูเหมือนคนปกติร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม อืม คือโรคระบบทางสมองนี่มันมันเยอะนะคะมันมันหลากหลายมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนเป็นเยอะบางคนเป็นน้อยแล้วก็บางคนอยู่ในเอ่อ
ค่ะ อืม
area หรือว่าบริเวณที่อันตรายบางคนอยู่ใน
ค่ะ
area ที่ไม่อันตรายบางคนอยู่ใน area ที่ควบคุมระบบร่างกายเยอะบางคนอยู่ใน area ที่ไม่เยอะมันหลากหลายที่เทียบกันไม่ค่อยได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่พอจะเอ่อเป็นเป็นบทเรียนสอนใจได้ก็คือว่าเมื่อเราเป็นอะไรที่เกี่ยวกับระบบสมองเนี่ย
ค่ะ
มันแสดงว่าการควบคุมทางสมองเราเนี่ยลดน้อยลงเราต้องหาตัวช่วย
ค่ะ อื
อย่างของตัวเองเนี่ย
ม
การควบคุมจากสมองมาการเคลื่อนไหวเนี่ยจะน้อยลงแน่ๆเพราะว่าส่วนนั้นน่ะมันตายไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้คือกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มาใช้กล้ามเนื้อในการควบคุมการขยับการเคลื่อนไหวซึ่งทำให้เราต้องอาศัยกายภาพบำบัด
อืม ค่ะ
พออาศัยกายภาพบำบัดเนี่ยเรามีเรามีเวลาของมันนะคะเช่นมีคนบอกว่าหลังจากที่เราเป็นสโตรกเนี่ยเขาจะมีเวลา สามถึงหก เดือนในการที่จะฟื้นหายที่เราเรียกว่า golden period
ค่ะ
เป็นเวลาทองถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้ดีขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็จะบอกกับทุกคนว่าเราไม่มีเวลาท้อแท้นานนะ
อื ม ค่ะอืม
เราต้องรีบตั้งแต่ day ศูนย์ที่เราไม่สบายเราต้องรีบกลับมา
ค่ะ ฟื้นฟ
ฟื้นฟูสุขภาพตัวเราเองอย่าบอกว่าเฮ้ยฉันจะเป็นยังไงเดือนนึงแล้วฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องแล้วเราต้องเริ่มเลยเพราะเรามีเวลาจำกัดมากที่จะฟื้นฟู
ู ค่ะ ค่ะ
นั่นตัวเองเนี่ย ก็ฟื้นฟูตั้งแต่ตอนแรกนะคะเริ่มเลยเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเขามีแผนกกายภาพที่มีประสิทธิภาพมาก
อื ม ค่ะ
เราก็เริ่มหัดเดินหัด เอ่อยกแค่ขาหัดจับอะไรที่มันเล็กๆให้ให้ดีก
ค่ะ ค่ะ อื
็
ม
เริ่มเริ่มฝึกไปทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ก็เปลี่ยนพฤติกรรมกลายมาเป็นตอนเช้าตอนนี้ก็ต้องลุกตื่นขึ้นมาเพื่อจะที่จะออกกำลังกายเบาๆนะคะเบาๆก็คือเหยียดแข้งเหยียดขายกแขนยกขาไม่ใช่ว่าออกไปวิ่งนะไม่ใช่เบาๆแต่ทำทุกวัน
ค่ะ อื
ทำให้สม่ำเสมอทำทุกวันนะคะตอนนี้
ม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแข็งแรง ดื่มน้ำเยอะๆอันนี้พูดไปแล้วดื่มน้ำนี่สำคัญมากนะคะทุกโรคเลยแล้วก็เป็นอะไรที่หาง่ายดื่มน้ำเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ปัสสาวะบ่อยๆนะคะถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาทานอาหารให้ไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องน้อยมาก
ค่ะ
คือใส่ใจกับสุขภาพร่างกาย
อืมค่ะ
ที่ขาดไม่ได้คือใส่ใจกับสุขภาพจิตใจตัวเองก็เอ๊ะทำยังไงที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กับตัวเองเราก็ต้องหาวิธีพักผ่อนไปเที่ยวตอนนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้เพราะไปต่างประเทศก็ไม่ได้ตัวเองเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ
ก็เที่ยวในเที่ยวในกรุงเทพเที่ยวในประเทศไทยฝึกจิตสวดมนต์ ก็ว่ากันไปก่อนนอนก็สวดมนต์
อืม ค่ะ เรียกว่าขัดเกลาทั้งจิตใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเพื่อการจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
อยากจะถามว่าอาจารย์ได้ข้อคิดอะไรจากการป่วยครั้งนี้ของเราคะอาจารย์คะ
คือปัญหาหรือว่าการเจ็บป่วยของเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนจากเราเป็นดำเป็นขาวหรือขาวเป็นดำได้เพราะเราก็ไม่ใช่เด็กๆที่เราจะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมันจะปรับเปลี่ยนได้บางอย่างเท่านั้นเองนะคะแต่ขอให้เรามีสติรู้ว่าเรากำลังเป็นอะไรและเราจะต้องทำอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างเช่นเราไม่สบายครั้งนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าสาเหตุที่ทำให้เราไม่สบายมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ลองจัดการซิข้อที่หนึ่งเช่นไม่ดูแลสุขภาพอ่ะ
ค่ะ อืม
หันมากลับมาดูแลสุขภาพเวลามีอะไรที่เตือนจากสุขภาพเช่นต้องไปห้องน้ำนะหิวข้าวนะก็ไปไปซะแล้วก็ดูแลเรื่องการรับประทานอาหารซะหน่อยออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายอย่าซีเรียสกับการทำงานให้มากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ในในชีวิตจริงพอเรากลับเข้ามาทำงานมันก็ยังยังต้องต้องไม่ทำงานนะ
อืม
<laughs> ต้องขอลาออก
ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันจะทำให้เราโล่งไปเลยแต่ก็แบบว่าเออถ้าเราลาออกแล้วเราจะเราก็จะเครียดอีกแบบหนึ่ง
<laughs> ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยค่ะมันจะต้องอยู่กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนั้น
ม ค่ะ
เรายังทำงานเราก็ต้องทำงานเพียงแต่ว่าให้รู้ตัวว่าทำงานเนี่ยถ้ามันเครียดก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
หรือว่าปล่อยวางบางอย่างก็ปล่อยวางแต่เราคงไม่ได้ปล่อยวางถึงขนาดไม่ทำอะไรเลยเพราะมันไม่ใช่เรา
ค่ะ อืม มันก็ไม่ใช่ชีวิตด้วยเนาะ
ก็ มันก็ไม่ใช่ชีวิตใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นี่ฟังอาจารย์พูนสุขเล่าแล้วนะคะ คุณผู้ชมได้ข้อคิดดีๆกับตัวเองนะคะ ว่าอย่าเอางานเนี่ยมาเป็นทุกอย่างในชีวิตแต่จงใช้ชีวิตแบบระมัดระวังฟังเสียงหัวใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ฟังเสียงร่างกายของตัวเองนะคะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ความเจ็บป่วยหรือความทุกข์ใดๆจะมาเยือนใช่นะคะแล้วก็
จะมาเยือนเรา <laughs> ใช่ค่ะ
มองโลกแบบมีความสุข อาจจะยังคิดบวกไม่ได้ ก็แค่ไม่คิดลบก็พอ
ค่ะค่ะ
โอ้วันนี้ได้ข้อคิดดีๆมากๆจากท่านอาจารย์พูนสุขนะคะ ขอให้อาจารย์แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็มีเวลาได้ไปเที่ยวพักผ่อนนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะค
หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้ข้อคิดดีๆนะคะ อย่าให้งานฆ่าตัวคุณเองนะคะ แค่ให้งานหล่อเลี้ยงชีวิตก็พอนะคะอาจารย์ค่ะอ่ะวันนี้หมดเวลาเกลี้ยงเลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
กลับมาพบกับรายการ Rama Square ได้ใหม่สดๆ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ วันนี้ท่านอาจารย์พูนสุขและแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ